เอาคนมีโชคนิรนามมื้อนี้มื้อนัดมื้อมื้อหมายที่มื้อวันที่สิบสามในมื้อนี้ เฮาสิแจ้ง เอฟ ซี ว่าจังได มีตัวเลขตัวเบอร์ให้บ่คือจังไดเขาเขาไปเขาไปมาแล้วว่าแม่นบ่
ไปมาแล้วครับ
อืม
มื้อนี้ก็ พิธี เจริญพระพุทธมนต์ที่ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้นะครับก็มีทั้งงาน เอฟ ซี ทั้งทั้งทั้งอ่าพวกชาวบ้านใกล้เคียงเพิ่นก็รอคอยขันน้ำมนต์ปู่
ครับ
ครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเข้ามาหลายอย่างแหม
ครับ
ที่หลายอย่างเข้ามาบัดนี้ก็
อืม
เฮ็ดให้เกิดความบ่สบายใจ
อืม
ครับ
หมายถึงปู่เกิดความบ่สบายใจเนาะ
ครับ ครับเกิดความบ่สบายใจ
เอาเอาง่ายๆเพิ่นก็ save เพิ่นคือกัน
ครับ
ปู่เพิ่นก็ save คือกันบ่อยากให้วุ่นวี่วุ่นวายบ่อยากให้เดือดความเดือดร้อนมาถึงเพิ่นเนาะเพิ่นก็
ครับ ครับ
อ่าคันความเดือดร้อนมาฮอดนี่ มันก็บ่ปลอดภัยสำหรับเพิ่นคือกัน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคันสิเว้าตามหลักแล้วเนาะการที่ได้ไป อ่าเว้าไปจาอ่า ได้ไปเว้าไปคุยกันกับปู่นี่ตาตามที่ผมจับใจความได้นี่ก็คือปู่ เพิ่นก็บ่มีเจตนาว่าสิปล่อยเลขตั้งแต่ใดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
ตั้งทุกทุกงวดที่ผ่านมาบ่มีเจตนาสิปล่อยเลขดอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าในส่วนของ
วางซั่นล่ะ ครับ
เลขที่ไทบ้านเอามาซื้อถูกนี่ คือเป็นเลขในขันเจริญพระพุทธมนต์ซื่อๆ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คือความหมายเจริญพระพุทธมนต์น่ะหลายท่านหลายคนน่ะกันเคยไปร่วมงานจังซี่นี่สิฮู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ อ่าเพิ่นสิเอาเทียนคั่นปากขันไว้ก็สิมีบทสวดปล่อยเทียนลุกว่าว่าว่าไป
ครับ
เออ
ย่อยไปเรื่อยๆ
เออย่อยไปเรื่อย
นะครับ
แล้วแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาเออเลขอยู่ในขันตัวนั้นตัวนี้เด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
เออ อันนี้แล้วแต่ผู้ใดสิมาเบิ่งเอาแล้วแล้วเพิ่นก็ย่างหนีเข้ากุฏิเรียบร้อย เนาะ
แม่นครับเป็นจั่งซั้นเนาะ บัดนี้สำหรับมื้อนี้เนาะก็ เบิ่งแล้วหลังจากที่ว่าเกิดความวุ่นวายเข้ามาหลายอย่าง
ครับ
อืม
นะครับบัดนี้ก็ ขันน้ำมนต์มื้อนี้ ก็ บ่มีให้ส่อง
อืม
เนาะ <laughs> บ่มีให้ส่อง
ก็คือยกเลิกไป
ยกเลิกไป
ยกเลิกบวงสรวงซะทั้งเบิด
ครับยกเลิก ยกเลิกงานไป
ครับ
เนาะ ก็อันนี้ก็ต้อง แจ้งเนาะครับให้กับทาง เอฟ ซี รู้
แมนแมน
ครับเนื่องจากว่า เอฟ ซี หลายคนสอบถาม
เฝ้ารออยู่
เฝ้ารอถามไทยเขามานะครับ
อ่า ครับ
ว่าสิได้ แนวทาง
ครับ
เนาะ บัดนี้เบิ่งแล้วมันก็ ยกเลิก
ครับ
ก็ ก็คือสิขันแรกนั่นล่ะ
ขันแรกหมายถึงขันตั้งแต่เพิ่นไปทอดต้นเงินเนาะไปแห่ต้นเงิน
แม่นแม่นก็สิมีส่ำนั้น
ขันขันแรกก็คือศูนย์หนึ่ง
ครับ
กับหนึ่งหนึ่งหั่นล่ะติ
แม่นก็สิมีส่ำนั้น
ตามนั้นล่ะ
ขันแรก
อืม
ถ้าถ้า เอฟ ซี มักเอา
ครับ
กะคันมักเลขตัวนี้ก็เอาไปเล่นได้
อืม
แม่นครับก็ลองไปจับไปเบิ่งอันนี้คือแล้วแต่ผู้มักเด้อ
อ่าอ่า
แล้วแต่ผู้มักครับเพราะว่า ขันสองบ่มี นะครับ
อ่า
ขันสองบ่มี
ครับ
ก็เลยต้องมีเฉพาะขันแรก
ครับ
เนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากเกิดความวุ่นวายก็มัน ประดังเข้ามา
ครับ
นะครับหลายๆคนหลายๆฝ่ายทั้ง
อืม
ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงที่เพิ่นอยู่หั่นก็มีความเป็นห่วง
ครับ
นะครับถ้าเกิดความวุ่นวายขึ้นมาหลายนะครับการเป็นอยู่หรือว่าแนวทางการปฏิบัติของเพิ่น
ครับ ครับ
อืม
ที่เคยมีความสงบเรียบร้อย
ครับ
ก็สิวุ่นวายไปได้บาดนี้
ครับ
ครับนั่งสมาธิก็สิบ่เป็นสมาธิจังซี่นะ
ก็สิได้รีสมาธิ
<laughs> เดี๋ยวปู่สิออกธุดงค์อีกก็สิ <laughs> ลำบากอีก
ก็ก็บ่เป็นหยังดอกก็ <coughs> คันสมมุติว่างวดนี้ เฮาบ่ได้เนาะ อ่าเฮาบ่ได้ ก็งวดรุ่นก็ค่อยว่ากัน
ครับ
อ่าคาดการณ์ว่างวดรุ่นปู่อาจสิมีการเจริญพระพุทธมนต์อยู่ดอก คิดว่า
ครับ
อืม
วัยรุ่นก็มีวิธีการเจริญพระพุทธมนต์นี่คือเวลาญาติโยมเพิ่น อ่าเข้ามาเออมาตุ่มมาโฮมมาตุ่มมาโฮม
มาตุ่มมาโฮมกัน
ก็สิมีการทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์นี่แหละผู้ใดเข้ามาเฮ็ดบุญจังซี่เป็น อ่าไทบ้านไกลเนาะเพิ่นก็มีนำ มีอ่าความศรัทธานะ
ครับ
ก็ ร่วมกันมาร่วมกันมาแล้วก็มาร่วมเฮ็ดบุญนำเพิ่นเพิ่น
ครับ
อืม
ก็สิมีการเจริญพระพุทธมนต์ให้ ครับมันก็สิมีเรื่อยๆนั่นล่ะ
อืม
ครับแต่ว่าสำหรับ รอบนี้เนาะก็สิหยุดไป
สำหรับงวดนี้บ่มีเนาะ
ส่ำนี้ก่อนครับ
อืมบ่มีบ่มี แต่ก็สิแม่นไอ้ขันแรกหั่นล่ะขันขันที่สวดเจริญพระพุทธมนต์ที่แรกที่
เนาะ
เท่าเท่าที่มี
แรก
เออ
ก็คือมีครั้งแรกก็คือศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
ครับ
อืม นะสำหรับตัวเลขเอ่อ นิรนามเนาะก็สรุปว่างวดนี้ก็ได้ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหั่นล่ะไป
ครับ ครับ
อ่า คันบ่มีการเปลี่ยนแปลงจังใดน่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นสิบ่เฮ็ดแล้วเนาะ ไม่หมายถึงในงวดนี้
หมายถึง อ๋อ
ครับ
ก็คือหมายยกเลิกนะก็คือยกเลิกไปบ่ได้เฮ็ดแล้ว
อ่า ครับ
บ่ให้เกิดความวุ่นวายหลาย
บ่ให้ความวุ่นวายหลาย
ครับ
ครับบ่ให้เกิดความวุ่นวายหลาย นะเพื่อความสบายใจทุกๆฝ่าย
อืม
อ่า
อืม
ครับผม
ฝ่ายทางหมู่บ้านก็ดีทางวัดก็ดีทางเฮาก็ดี
ครับ ครับ
ตั้งเฮาก็ดี เอฟ ซี ก็หลายเออ มื้อนี้ก็เข้าไปหลายอยู่ เอฟ ซี ก็ได้ความหมายเข้าไปแต่ว่าก็เข้าไปแล้วก็ อ่าบ่มีพิธีเขาเจ้าก็ลังกลับกันวุ่นวันวุ่นวัน
ครับ
แต่บ่แม่นว่าอ่าเลขนิรนามนี่บ่ได้ แล้วสิบ่มีเลขถูกดิมีอยู่ดิ
นี่
เออ เลขออกคือเก่าเด้อ
เลขออกคือเก่า
แนวทางตัวเลขเข้ากับมีหลาย
เออ
หลายแนวทางเนาะมานำเสนอมา
อืม
ให้เป็นแนวทางกับทาง เอฟ ซี นะครับที่เด็ดเท่ากับมีอยู่ที่รอคอยกันอยู่นี่แหละ
ครับ
เอ้าเว้าแล้วเว้าไปแล้วว่าเลขไอ้ลับวงในนี่เขาเจ้าปล่อยมื้อใด
วันที่สิบหกตัว
เช้าวันที่สิบหก
เสาร์สิบหก
เช้าวันที่สิบหก
ครับ
ห้วยก็พอดีตัวเฮาไปนอนเฝ้าปู่วัดป่าอุดรเนาะ
ครับ
ครับ
ช่วงเช้าแม่นบ่เฮาไปนอนคืนตื่นเช้าขึ้นมาตีห้าเพิ่นให้สัมภาษณ์ที่เพิ่นว่า
ครับ
ตีห้ามันว่าสัมภาษณ์
อ่าตีห้าเพิ่นสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ
ของ ครับ
เจ้ามาทั้งพี่แล้วอ่าเลขลับวงในพี่แล้ว
หลังจากที่เฮาได้ของปูวัดตาอุดรแล้ว
แม่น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 
แม่น
ครับปล่อยให้ทับทาง เอฟ ซี แล้ว
อ่า
ก็คือ
อืม
วันที่สิบหกเนี่ยทีมงานเฮ้าเนี่ย
อืม วันที่สิบห้า
จะได้ผู้แรกเลย
สิบห้าก็สิไปนอนอยู่หั่น
อ่า
เนาะให้ว่าเห็นเป็นปรากฏการณ์ที่
อ่า
บ่มีไผเห็นมาก่อน
แมน
คือไปนอนนำปู่โลด
นั่น
อ่าทางทีมงานเฮ้านี่สิได้ผู้แรกเพราะหยังหูบ่
เออ อืม
ฮะ
เอาเอ็นนะไปขึงไว้ทุกหม่องทุกบอนว่าตะปูยางมานี่มันสีเสียงมากระดิ่งน่ะกลิ้งกลิ้งนี่สิเริ่มสัมผัสเลยลุกยางออกมาจากกุดน่ะ
อืม ปู่ปู่เพิ่นก็บอกอยู่นี่ปู่เพิ่นก็เว้าดีอยู่ก็มานอนพี่ล่ะเดี๋ยวปู่ตื่นแต่ดึกอยู่ดอกปู่ตื่นอ่าตีห้าตีสี่เนี่ย
ครับ
พอดีตื่นขึ้นมาปู่ก็สิเว้าสู่ฟังก่อน
โอ้ยก็ให้ปู่ล้างหน้าล้างตาก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะแปรงฟันก่อนได้ไหมเนาะ
เนาะ เออ อืม แปรงฟันปู่ก็สิ
ฮะเอาเอาเอาเกลืออมพูดเอารถบ่
เออ เออว่าเนาะทั้งแปรงฟันเฮาก็สัมภาษณ์เลย
โอ้ เพราะว่าปู่บอกว่าเสาร์วันที่เสาร์วันที่สิบหกนี่ของสำหรับปู่วัดป่าอุดรเนาะ
อืม
ครับ
ปู่วัดป่าอุดรเสาร์สิบหกนี่คือฟันธงแท้
ฟันดงฟันดง
ฟันธงแท้นะครับเฮานอนเฝ้าอยู่หันกับตีห้าเฮาก็เริ่มสัมภาษณ์กัน
อืมก็ก็สิหาหยิบทันอยู่ดอกเพราะ
อ่า
อ่า
อ่าเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาลอตเตอรี่ก็ยังขายอยู่ของวันที่สิบหกก็ได้ผู้ที่หาซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ยังทันอยู่ดอก
แต่น่าจับตามองอยู่เพราะว่าปูดอนนี่เป็นฟันเม็ดเดียวเลยดิ
อืม
บ่ว่าสิเป็นสามตัวหรือสองตัว
อืม
ฟันเม็ดเดียวเลย
ฟันเม็ดเดียวคือฟันตัวเดียวเป็นเลขวิ่งกันนะไปบ่
บ่
บ่เอาเม็ดเดียวแนวใดซั่น
เม็ดเดียวจะได้รอบที่แล้วหกสี่สองมันวะ
เออ
หางเดียวนะเพิ่นฟัน
หางเดียวครับ
หางเออหางก็ว่าหางตัวเนาะ
หางเดียวเออ
หางเดียวหกสี่สองงวดที่แล้วหกสี่สองหางเดียว
เออ
อ่างวดนี้หลังจากที่มีมีหลายหางมันบ่
อ่า
ที่รอบที่แล้วที่เข้าไปตามมา
อืม
ก็มีหลายหางอยู่แต่ว่าปู่ก็บอกว่าโตที่น่าจะได้เน้นเพิ่นก็บอกเป็นแน่ๆอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นเลขชุดใด
ก็สิ อืม
ครับ
ครับแต่วันที่สิบหกก็คือหางเดียว
อืม
อืม
เนาะ
อืม
เอามานี่หลังจากจบจากปู่วัดป่าอุดร
โอ้ อ่า
เฮาก็สิมาตามเลขรับวงในต่อ
อืม
อ่า
เด็กรับวงในเพราะว่าสิเป็นน้องภูมินี่ก็สิไปตามให้อีกอยู่แล้วก็
รับวงในต่อ
เว้าถึงเฮียปล่อยเป็ดมาแล้วเด้อ
มาแล้วบ่โอ้นะโอ้ได้เลขมาแล้ว
มาแล้วเพิ่นเพิ่นส่งมาแล้ว
เฮียปล่อยเป็ดเลยนะ
เลขวิ่งนี่นะ
แมนวิ่ง
เลขวิ่งปล่อยเป็ดเนี่ย
วิ่งตัวเดียวสิบล้าน
อืม อืม
ไอ้ที่ว่าเอาเงินไปเข้าธนาคารซุม นั่นนั่นบ่
ทุกงวดนั่นล่ะทุกงวดนั่นล่ะ
โอ้
นะโอเคกันจังไหนก็อ่าเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็ได้มาแล้วก็เว้าสู่เอฟซีฟังนะ
ได้มาแล้วได้มาแล้วแมนแมน
ครับ
เออ
งวดงวดนี้ได้ไวอยู่กับยังแปลกๆอยู่เพิ่นว่าได้มาแล้วแต่ปกติสิได้พุ่นละท้ายงวดแต่งวดนี้ได้
อืม งวดหนึ่งก็ว่าได้สามเที่ยซะนะ
อ่าแมนหมายถึงว่าฟันเห็นไหม
ชุด โอ้ฟันที
งวดนี้ฟันเร็ว
อันนี้คือฟันธงมาแล้วแม่นบ่ของเฮียปล่อยเป็ดนะ
แมนแมน แมน
อืม
ฟันลงมาแล้ว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยสิบล้าน
เอา
แต่ว่าก็ บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเราก็เราก็เว้าอยู่ที่ว่ามีงวดถูกงวดผิดแต่ว่าคันคันมีการตามทั้งปีนี่เนาะ
แมนแมน อ่า มีกำไร
มีกำไรแน่นอนจังซี่นะ
เดี๋ยวสิเว้ารายละเอียดให้ฟังอีกเทื่อนึง
เออเออเออ
ครับอ๋อ
อ่าเดี๋ยวให้ทั้งคนมีโชคสรุปอีกเทื่อนึงครับว่าอ่าเลขนิรนามนี่เป็นจังไดสิได้หรือบ่ได้จังได
ครับ เอาครับ
เรื่องนี้ละน้ำนี่ตกลงอ่ะตกลงสรุปแล้วนี่ ไปเอามื้อเช้านี่บ่ได้เนาะแต่ความหมายก็สิสรุปว่าเป็นตัวใดลองสรุปทิ้งท้ายไว้ให้นะ
ครับ ครับ แต่สำหรับเลขนิรนามเนาะณตอนนี้นะครับไอ้ที่สิมีต่อไปเนี่ยที่ว่าขันน้ำมนต์ที่ว่าปูสิเฮ็ดต่อไปคือหยุด ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีแค่ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
อ่า
ครับซึ่งเป็นขันน้ำมนต์ขันแรก
อืม
ที่ ปูเฮ็ดไปตั้งแต่ ต้นงวดที่ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยมที่เฮ็ดต้นเงินไปมีแค่นั้น
โอเคครับ ครับผม
นะครับเนาะ
โอเคครับชัดเจนครับ
ครับ
อ่ะโอเคจำนี่ตัวว่าสอง